ดีพี่น้อง ช่อง อัชราพาเพลินนะคะ อันนี้เป็นบ้านพักหมอลำด้วยนี่ เฉพาะ บ้านพักหมอลำอีสานนิวเจน ทางในบริเวณรอบ
ไป คุณแม่กำลังปั่นท้องอยู่ค่ะพอดีแบบว่า คุณแม่จะไปใส่ชุด มิสแกน
วันนี้จะไปทำอะไรวันนี้
ก็ว่าอยู่มันหยังดังจืดจืดจุดหลากกูก็หา
เขาปั่นทุกวันนะคุณนาย
มันแนวใส่ทองปืดปืดก็บ่บอกเฮาเฮาก็ว่าอีหยังมาดังจืดจืดจุดหลากเฮาเฮาก็หาว่าซั่นว่าเป็นโทรศัพท์ผู้ใดว่าดัง
พี่น้องเมื่อวานนี่วันเกิดโอ้ยวันเกิดลู
วันเกิด <laughs>
กจุ้ย
เออ
วันนี้เค้กเต็มที่เต็มแดนอยู่บัดนี้แม่เนตบอกว่าแม่เนตไม่กินหรอกแม่เป้าเพราะว่าแม่เนตไม่ชอบเค้กคอยหู้แล้วคอยหู้แล้วคอยเบิ้งหุ่นเจ้าแล้ว
เออ
อันผู้ใจจ้อยหน่อยๆมันมามักดอกเค้กต้องคอยพี่ก็นะ
<laughs>
ล่าสุดเอาไปเมียนไว้แล้วค่ะ <laughs> คุณน่ะ นี่แหละเอาออกมาเอาไปเลยน่ะ
เนี่ย
นี่จะขึ้นล่า
เอาไปนั่งดนตรี
ขึ้นล่า
เอาไปนั่งดนตรี
แอนโอ้
วันนี้จะไปถ่ายโปสเตอร์หมอลำ
พอกันเอาไป
วันนี้คุณแม่จะไปใส่ชุดมิสแกนนะคะ แกนจะเป็นแกนหยังแกนบกฮุ้งคือแกนบกกอกก็ว่ากันไป
เลิศ แกนยัง <laughs> แกนวงหุ้งติ ไม่ใช่ต้องเป็นมิสแกรนด์
เออต้องเป็นมิสแกรนแบบ
ไทยแลนด์
สวยเวอร์ เออนั่นเลิศ
นั่น
เอาไม่อีก
นั่นแหละ
บอกให้แม่นกซื้อหมูซื้อหมาซื้อปลาซื้อไก่
เออน่ะ คืออาหารที่มันกินแบบเลี้ยวเข่าเนี่ยนะ
ไปด้วยไหมนี่ไปพร้อมกันกับแม่ไหมนี่ไปไหนเร็วเร็วเร็วลูกเอาอาบข้างล่างไหม
อันนี้บ้านพักหมอลำ
ข้างบนว่างหรือยัง
เฝ้าเข้าไปก่อน
ที่ซ้อม
อาบข้างล่าง
เพียง
หมอลำ
เลยลูก
เข้าไปเราให้เด็กหน่อยนี่ไปอัน
เออ
ที่หลังขับรถไอ้พี่เจมรถ
โอ้ยหน้าสดมาก
สวัสดีค่ะ สวัสดีFC YouTube อะไรนะคะ ไม่ดังค่ะจำไม่ได้ค่ะ
โอ้ยแกงมาก อัศราอัศราพาเพลิน
ช่องพี่อัศรา พาเพลินนะคะ บ่ทันได้แต่งหน้าแต่งพี่น้องเฮ็ดแต่ผมมาจือรอคิวอยู่เออแต่งหน้านั่นล่ะ
แต่งหน้า บ้านในหนาแต่ง
อันนี้คือบรรยากาศการถ่ายโปสเตอ
เออเป็นพิธีกรให้แน่โปสเตอร์
ร์นะคะ โปสเตอร์ของทีมงานอีสานนครศิลป์หรือว่าอีสานนิวเจนนะคะแต่ละคนไม่ทันได้หูจักเพราะแต่ว่าอีสานนครศิลป์อ้าวพวกนี้ใหญ่อีกแล้วบอกกันวะ
ค่ะ อืมง่ายอีกแล้ว <laughs> ชุดนี้ง่ายอีกแล้วเจ๊
คือไม่ใช่เขาเปลี่ยนชื่อบ่แม่นเปลี่ยนชื่อดอก
แต่ไม่ใช่
เป็นในเครือมากกว่า
ในเครือเหมือนบริษัทลูก
เออเป็นบริษัทลูก
บริษัทแม่
แมน บรรยากาศกันเดี๋ยวจะพาทุกคนไปทัวร์นะคะ ทัวร์ไห
ไป
บ่แล้วนะอันดับแรกจะไปโกนหนวดก่อน
<laughs> ไม่มันจะได้เป็นเอกลักษณ์เราไง
มันลงอีก มันกัดสิเพลงกันนี่
นี่นาบ่เกี่ยว เฮ็ดหยังน่ะ
ถ่ายคลิป
ไม่ต้องแดงสิคือทรงไม่ต้องแดง
<laughs> อันนี้ซุปตา
สวัสดี
ซุปตาตลก ผู้คร่ำหวอดในวงการ
ผู้แหล่นะผู้แหล่นะชื่อจังได
อันนี้ช่างน้องเอ็นอุ่นนะครับ
แล้วแต่เป็นมาเฟียเนาะ เป็นหยังจังหวะน้อง
เอากระซื้อน้องอุ่น นี่ช่างน่ารักมากแต่งหน้าแบบซาดิส
เดี๋ยวเจอกันในชั้นศาล
<laughs> อันนี้คุณแม่ แม่อ้วน แม่อ้วนนะครับ
มาถึง มาถึงค่ะขี่รถตกทำทางเยอะมากเลยเขาชนกวางน่ะ
ยากคนบ่มีผู้ใดเห็นครับ แล้วก็เลยมีความรู้สึกว่าเขาเอาแค่นั้นล่ะบัดนี้ เราเห็นข่อยแล้วว่าข่อยคือแขกถ้ากินข่อยดำๆหน่อยๆ
ฮะ
มาแล้วค่ะ
แล้วก็เลยเห็นดนตรีแขกให้แล้วก็เอาดาราขึ้นเดี่ยว
เมนไปเอาเมนไปเนี่ย
เอาจากเขาเจ้า
มาแล้วค่ะพี่น้องหน่อยนุ่มซุ่มสา
คอยบอกให้เราฟัง แต่งให้
เสร็จแล้วค่ะ
ให้เว่าว่าได้ให้ล่ำ
ฮะบ่ แล้วไปไหนแน่พี่น้อง
อันนี้ผมก็จะเดี๋ยวก็ดึงอันนี้ออกเนาะ
ดึงได้ออกเออแมน
นี่นะอันนี้
ไม่มันยังไม่ได้ลงผิวก็เลยแบบเขาสิติงสิยังสินะ
วันนี้ถ่ายโปสเตอร์
ลูกไม่เป็นไรคะพี่น้อง
สวยมิสแกรนมิสแกนมิสแกนโกสุมมหาสารคาม
คือบ่ โอ้ย
<laughs>
ยังไม่ก่อนมาลองเท้าเนี่ย
น่ารัก น้องจุ้ยนิติชัย อันนี้ถ่ายหรือยังเนี่ย
ไม่ได้ครับเดี๋ยวรอ
บรรยากาศถ่ายโปสเตอร์
ไม่เชิญกล่องเข้ามาส่วนตัว
มาแม่
เจ้าคือห้างแต่แม่
มาเร็วๆเอา
ไปใส่ นี่สวยมาก แม่ก็คือแม่นะ
เอาฟิวตบมือแบบดีใจ เอาเข็มกัด ฟิวริษยา เอามือลง ข้างล่างอีข้างบนเบ
ฝากพี่น้องช่วยกด Subscribe กดไลก์กดแชร์ ฝากกดติดตามช่อง YouTube อัชรา พาเพลินด้วยนะคะ เดี๋ยวเราสิมานำเสนอคลิปต่อต่อไปในการดำเนินการซ้อมของหมอลำอีสานนิวเจน ฝากด้วยนะคะ